มาจ้า ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เดี๋ยวจะพา มาชิมมาชมร้านส้มตำเจ๊ชม ส้มตำไก่ย่างนะครับ ทางเขาหมู่บ้านผมเหรอครับ นี่อยู่บ้านหงนะครับ สวัสดีเจ๊ สวัสดีเด็กน้อย <laughs> นี่ครับเนี่ยไก่ย่างอ่ะ ถ่ายทำ ต้มยังน่ะ
ต้มกระดูกหมู
โอ้กระดูกหมู ไก่ย่างใหม่รสใดเนี่ย
ไม่ได้10 บาท
ไม้ละ10 บาทเนาะโอ้โหสุดยอด เมนูบ้านเฮาเนาะบ่ต้องขายแพง
เป็น
โอ้ย เสร็จแล้ว นี่ มีขนมจีนให้ด้วยนะครับ อีสานสตรีทฟู้ดครับผม ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ <laughs> ไก่ย่างมาละ10 บาทนะครับ เมนูนี้ชุดละเท่าไหร่
30ตำป่า
ตำปลา30ถูกมากครับอีสานสตรีทฟู้ดบ้านในร้านนะครับผม ครับ ฝากมาอุดหนุนนะครับแม่ค้าชมหรือสม ชมเนาะแม่ค้า
จ้ะ
ขายอยู่ ตำบลบ่หงนะครับผม บ้านหงเนาะครับนี่
จ้ะ
บ่ได้ย้ายไปไสตัวตอนนี้
บ่
ครับ มีไก่ย่างส้มตำตำป่า ของหวานขนมหวานเนาะ
จ้ะ
ครับผม เยี่ยมครับแซ่บครับผมเคยมาชิมทีหนึ่งนะครับ ราคาตามนี้นะครับผม มีขนมหวานนะครับ ขายดีทุกมื้อครับนะปิดร้านจักโมงครับนี่เจ๊
บ่าย 3
บ่าย 3 โมงนะครับ 30บ่าย 3 โมงก็เริ่มสิเบิดแล้วเนาะ ครับ สวัสดียังเป็นทางการครับผม บ่าวนาย Studio นะครับผม ครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม นี่ครับผมมีเมนูตำป่านะครับพี่น้อง ตำป่านะครับ ไม่ได้ตำเองนะครับ เมนูนี้30 บาทเด้อ คือสิหาซื้อใส่ระบ่ได้แล้วนะครับ เยอะขนาดนี้ มาครับ มาจ้า อันนี้อีสานสตรีทฟู้ดนะครับผมเมนูบ้านเฮานี่แหละครับร้านค้าริมถนนนะครับ ช่วงนี้ยุคโควิดระบาดนะครับไปใส่มาใส่ลำบากเด้อ พี่น้อง อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับตอนนี้ก็ไก่หมู่บ้านผมเนี่ยก็ มีมาแล้ว3รายนะครับกลับมาจากกรุงเทพนี่แหละครับ นะครับกินกันต่อวันนี้ผมมาชิมนะครับ มีขนมจีนนะครับ ก็จะมีหัวหอย หอยเชอรี่ หมูยอ แล้วก็ข้าวโพดนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับใช้ได้ครับ ผ่านแซ่บแซ่บ บาง2-3มื้อนั้นไปทำใบขับขี่มาใหม่นะครับ ไปต่อแล้วก็ไปเฮ็ดใหม่ก็มี มอไซค์ก็ปิกอัพ เลยได้ไปถ่ายคลิปอยู่ขนส่งนะครับ นี่ครับเมนูอีสานบ้านเฮาครับ อีสานสตรีทฟู้ดนะครับ ผมก็ถือโอกาสไปรีวิวแล้วก็กิน มาให้เบิ่งประมาณนี้นะครับ คันมีโอกาสได้นั่งอยู่ร้านชิมอยู่ร้านก็สิชิมให้เบิ่งนะครับ ครับช่วงนี้ก็ผมกำลังปรับปรุงคอนเทนต์อยู่ด้วยครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ ผมกำลังเบี่ยงเบนเริ่มสิหันมาแบบ สายสตรีทฟู้ดแล้วนะครับ แต่ว่าก็ชิมให้เบิ่งนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ครับ หากบ่มีพี่มีน้องครับผมก็สิบ่มีรายได้นะครับผม ตอนนี้ก็ เหลืออีก 30กว่านะครับก็สิครบ100เหรียญนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อแบบว่าจักสิมาแบบคอนเทนต์ใด แต่ก็ ผมก็เฮ็ดหลายคอนเทนต์เนาะครับคอมพิวเตอร์แล้วก็ สารพัดอย่างนะครับ ถ้าเขามากดติดตามแล้วก็อย่าลืมเขามาเบิ่ง คอนเทนต์อาหารนำเด้อครับ แต่ช่องคอมเนี่ยผมเปิดแยกแล้วเด้อครับเด้อเดี๋ยวเขาไปกดติดตามนะครับผม IT Home by 9ครับผม ฝากช่อง ที่กำลังเปิดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับบ่ทันได้ลงคลิปบันได มีอยู่2คลิปเนาะพี่น้อง ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม ดูแลสุขภาพด้วยครับพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม